สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 มกราคม ปี 2566 แล้วก็จะอยู่ยาวไปประมาณ 1 เดือนนะคะ จนถึงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งการเริ่มต้นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดจะกระตุ้นให้ภพนั้นเรือนนั้นมีพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวที่ให้พลังให้การกระตือรือร้นแก่เรือนนั้นๆเป็นอย่างมากนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ 15 มกราคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นะคะ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายออกจากราศีธนู เข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานั่นเองค่ะ ระยะเวลา1เดือนที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะครั้งนี้ ก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารเกิดขึ้นนะ เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะ วินาศหมายถึงพัง วินาศหมายถึงเสียหาย วินาศก็หมายถึงการทะเลาะวิวาทก็ได้ หมายถึงเบื้องหลัง หมายถึงความลับนะคะ หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับทันทีทันใด ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวหรือเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนั่นเองค่ะเมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะมันมีเกณฑ์ทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวังค่ะสำหรับในด้านดีนะคะก็ต้องบอกเลยว่าดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปุตตะนี้ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้โชคฟลุกฟลุกจากบุตรบริวารค่ะได้โชคมาแบบไม่ทันตั้งตัวลูกหลานนำความภาคภูมิใจบางอย่างมาสู่ตัวคุณนะคะหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะมีเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งนะที่ทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับลูกหลานหรือบริวารของคุณหรือพนักงานหรือลูกน้องของคุณนั่นเองค่ะแต่เรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะมันเป็นเรื่องราวประหลาดใจคือไม่คิดว่าเขาจะทำได้ไม่คิดว่าจะได้ผลลัพธ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์มันเป็นประมาณแบบนี้นะคะซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ที่ออกไปในเชิงบวกนั่นเองนะดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวธาตุไฟโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะก็เจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟเช่นเดียวกันไฟกับไฟมาเจอกันย่อมเป็นไฟกองใหญ่ขึ้นค่ะและมาเจอกันที่เรือนปุตตะเรือนของอารมณ์นะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจาช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์หงุดหงิดง่ายหัวเสียง่ายนะคะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายอย่างที่สมัยบอกไปนะว่าดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ธาตุไฟเมื่อมาเจอกันแบบนี้นะคะจะทำให้คุณหัวร้อนง่ายนะและชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเรื่องราวขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารพนักงานนะคะทำให้คุณอาจจะเผลอพลั้งหลุดคำพูดที่มันไม่น่ารักออกมาถ้าคุณเป็นเจ้านายหรือหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชางานนะคะการหลุดเผลอพลั้งพูดคำพูดที่ไม่น่ารักออกมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราดูไม่มีความน่าเคารพไม่มีความน่ายำเกรงแต่ถ้าเราได้หลุดไปแล้วการไปขอโทษมันก็ไม่ได้จะเสียหายหรือเสียศักดิ์ศรีอะไรนะแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องบริวารคุณอาจจะมีเกณฑ์หลุดกิริยาบางอย่างที่มันไม่น่ารักไม่เหมาะสมออกไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าสถานะคุณนั้นอยู่ในสถานะใดนะคะสมัยจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเมื่อสักครู่ยกตัวอย่างไปแล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชางานนะคะก็ถ้าได้มีการหลุดออกไปแล้วเนี่ยเราไปขอโทษได้นะทำผิดไปแล้วยอมรับผิดแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องบริวารถ้าคุณอยู่ในสถานะที่เป็นพนักงานการหลุดพฤติกรรมที่ไม่น่ารักออกไปมันจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเราไม่ดีแล้วมันจะทำให้โอกาสในข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะยากลำบากสักนิดหนึ่งถ้าเรารู้ว่าเราประพฤติตัวไม่ดีเข้าไปคุยเข้าไปขอโทษขอขมาแบบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรทำให้เขาเอ็นดูเราด้วยซ้ำนะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริงแต่ลักษณะของดาวพระอาทิตย์นั่นหมายถึงการเริ่มต้นเป็นดาวของพลังงานเป็นดาวของแสงสว่างค่ะเมื่อมาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนของการริเริ่มสิ่งใหม่เป็นเรือนของความคิดไอเดียการสร้างสรรค์ก็จะมีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์งั้น คิดที่จะทำสิ่งใหม่ตลอดเวลามีความคิดมีไอเดียนะคะมีแนวทางแปลกๆใหม่ๆนะคะมีการริเริ่มเริ่มต้นขึ้นในระยะนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นเรื่องราวใดที่คุณเคย ทำแล้วมันไม่สำเร็จคุณลองใหม่สู้ใหม่ดูอีกครั้งหนึ่ง อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกันแบบนี้นะคะว่าเมื่อคุณได้ลองทำอะไรหรือพยายามทำอะไรไปแล้วมันไม่สำเร็จให้คุณทำซ้ำครั้งที่2ซ้ำครั้งที่3อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งตัดใจนะคะให้ลองดูอีกนะคะดาวพระอาทิตย์นะคะมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลอย่างที่บอกไปดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะคะกดุมภะหมายถึงเงินทองของมีค่าสุภะหมายถึงทางไกลหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงความสำเร็จค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบลับๆนะในระยะนี้ถ้าคุณจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือกิจกรรมหรือภารกิจหน้าที่ใดๆก็ตามมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะยื่นมือให้การช่วยเหลือคุณคอย support คุณคุณจะเป็นที่เมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะอย่าอีโก้สูงจนเกินไปอย่าเสนอตัวอย่าออกตัวแรงในบางเรื่องจนเกินไปเท่านี้ก็จะเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะและไม่พอเท่านั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในระยะนี้นะคะดาววินาศโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะต้องระมัดระวังการมีลูกน้องที่แข็งข้อดื้อรั้นไม่เชื่อฟังถ้าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลานในขณะนี้นะคะเขาอาจจะโตขึ้นมีเหตุผลขึ้นอาจจะถกเถียงคุณเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีรู้สึกว่ามีความขี้เกียจขึ้นแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้พยายามประนีประนอมค่อยๆปรับค่อยๆคุยก็จะดีนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันย์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ